ครับมาดูพระเครื่องกับช่อง YouTube ไอซ์ชัยนาทนะฮะ
เขาก็บอกเราว่าก็เขาตอนนั้นเขาป่วย
หลวงปู่สุขวัดปราสาทนะครับ พิมพ์ใหญ่ ไม่ค่อยเจอแล้วนะทำเป็นเล่นไปนะครับไม่ค่อยมี วางขายเท่าไหร่นะฮะ ไม่ค่อยเห็นแล้วนะครับเริ่มหายไปจากตลาดนะพระดีพิธีใหญ่ หลวงปู่สุขของวัดปราสาท ปีศูนย์หก
ใช้ระบบเซเคียว
เนื้อเดียวกับหลวงปู่ทวดนะครับ เอา แปดร้อยนะครับแปดร้อยบาทพิมพ์ใหญ่หน้าตาติด สวยๆแปดร้อยบาท เหรียญ เซียน กงเท่าซือนะครับเนื้อเงินจังหวัดนครปฐม รุ่นพุทธคุณนะครับ เนื้อเงิน
ไอ้ไอ้ไอ้
อ๋อนี่เขามีเขียนเซียนกงเท่าซือนะครับเนื้อเงิน
แต่ว่าเขาทำไอ้ตรงนี้บุ
พุทธคุณจังหวัดนครปฐม ปีสองห้าสามแปดนะครับเนื้อเงิน นะมีคนตามเก็บอยู่นะครับเห็น ในกลุ่มเล่นกันพันกว่านะฮะเอาเอาพันหนึ่งนะครับหนึ่งพันบาทเนื้อเงิน เหรียญรับเสด็จหลวงพ่อคูณนะครับรับเสด็จอแตก บอกนิยม ออ่างมีเส้นนะครับอแตกบอกนิยม
จะตอบ
รับเสด็จอแตกเก้าร้อยบาทตอบโค้ดสวยๆพระสวยมาก เหรียญหลวงพ่อสมภพนะครับหลังสิงห์ใหญ่ วัดสาลิโขนะฮะ มีประสบการณ์ปีหนึ่งสี่ เอาเจ็ดร้อยนะครับเจ็ดร้อยบาท พระเทิดขนนกค่ายอดิศรนะครับ นะ เทิดขนนก ประสบการณ์ปืนแตกนะ เจ็ดร้อยนะครับเทิดขนนกหายากกว่าหูยานแน่นอนนะ สายเหนียว เจ็ดร้อยบาท เหรียญหลวงพ่อธีระวัดป่าเลไลนะครับพิธีจตุรพิธ ปีสองห้าหนึ่งแปด หลวงพ่อกวยร่วมเสก หลวงปู่ศรีหลวงปู่ดูนะครับ นะ สวยๆ ถ้าไม่เขียวเนี่ยมี สองพันห้าร้อย แน่นอนนะองค์นี้เอา ด้านหน้าเนี่ยสวยนะครับด้านหลังเนี่ยเป็นสนิมเขียวเอา หนึ่งพันสามร้อย นะครับ หนึ่งพันสามร้อย บาท นะ ขุนแผนหลวงพ่อพูนวัดไผ่ล้อมองค์นี้เป็นกรรมการนะครับ กรรมการตัวซุ้มเนี่ยจะเป็นเงินนะ เป็นตัวกรรมการ ตอกโค้ดด้านหลังนะคำว่าพูนนะครับ ขุนแผน หลวงพ่อพูนวัดไผ่ล้อม นี่ก็เป็นกรรมการซุ้มเงิน เจ็ดร้อยบาทนะครับเจ็ดร้อยบาท <coughs> หลวงพ่อทุ่งคาวัดบูรพาราม ปัตตานีปีศูนย์ห้านะครับหลวงพ่อทุ่งคา วัดบูรพารามเนื้อว่าน หลวงปู่ทิมปลุกเสก
ลูกศิษย์รุ่นแรกนะ เขาเปิดอ่ะ
ปีศูนย์ห้าจังหวัดปัตตานีนะครับหนึ่งพันบาท
ไอ้มีในงาน
เหรียญหล่อกนกข้างนะครับหลวงพ่อคงวัดวังสับปะรด เหรียญหล่อกนกข้างหลวงพ่อคงวัดวังสับปะรด
ยังไม่ได้เจาะ
เอาหนึ่งพันห้าร้อยบาทนะครับหนึ่งพันห้าร้อยบาท เหรียญหล่อหลวงพ่อคง
เนื้อทองเหลืองก็ต้องมีความลักษณะอะไรยังไง
หลวงพ่อโตวัดห่อหมกนะหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกปลุกเสก สองสี่เจ็ดห้านะครับ สวยๆเลย อ๋อเจ็ดร้อยนะพ่อจงเสกเจ็ดร้อย เหรียญ วัดพนัญเชิงนะครับหลวงพ่อโตวัดพนัญเชิง ปีสองห้าสามสามหลวงปู่ดูปลุกเสกนะครับเจ็ดร้อยบาท
ตอนนี้พี่จะเห็นหลังยันที่จะ
กระไรทองสวยๆ เจ็ดร้อย
อยู่วัดเนี่ยพี่
เหรียญรุ่นแรก หลวงปู่หงนะครับหลังแม่นางกวัก เรียกว่าหลังพระโพ พระแม่โพธิ์ศพนะครับหลังพระแม่โพธิ์ศพนะครับจะนิยม เอาสี่ร้อยนะสี่ร้อยบาท พระผงหลวงพ่อเล็กนะครับวัดบางหนมโคนะทำจากมวลสารที่เหลือจาก ที่อุดผงเหลือของหลวงพ่อปานนะครับวัดบางนมโค เก้าร้อยนะฮะเก้าร้อยบาทพระผง หลวงพ่อเล็ก น่าใช้นะครับ เหรียญพระอาจารย์จวนนะครับพระอาจารย์จวน วัดภูทอกนะจังหวัดบึงกาฬนะปีหนึ่งห้า สวยมากนะครับสวยมาก บึงกาฬปีหนึ่งห้า
ลงหลานเรียนกรุงเทพ
หลวงพ่อจวนบึงกาฬ เอา
ถ้ารู้ผลมายังไงมาต่อกันในกลุ่ม
หลวงพ่อจวนบึงกาฬเนี่ย เอาพันห้านะครับหนึ่งพันห้าร้อยบาท ผมสีหน้าหลวงพ่ออีนะครับเลี่ยมกระเช้าเดิมนะเจ็ดร้อย
เพจเพจเอ็ม
มีเดือยนะต้องมีเดือย
ภาวะของแอดมินนะมันก็ไม่
เจ็ดร้อยบาทเนื้อเมฆพัด
ใช่
เนี่ย แนะนำนะครับหลวงพ่อยอด
แล้วก็ด่าแบบด่าด่ากระทั่งมา
วัดแก้วเจริญนะครับหลวงพ่อยอดวัดแก้วเจริญ เจ้าของบอกนวะนะครับดู
เบอร์ลงไปใน
ดูแล้วยังห้าสิบห้าสิบนะ แต่ขายราคาทองแดงนะ
ใช่ครับเราก็ไม่รู้อ๋อ
ติดสร้างถวายหลวงพ่อยอดวัดแก้วเจริญ ดูยัง ไม่แน่ใจว่านวะหรือเปล่าแต่ขายเป็นราคาทองแดงนะเอาเจ็ดร้อยนะครับเจ็ดร้อยบาท ถ้าพิสูจน์แล้วเป็นนวะก็โชคดีไปนะครับ
เพราะว่าเพราะว่าเข้าไปในบ้านบางทีมัน ไปเดี๋ยวนี้คือการถ่ายรูปอะไรเงี้ยมันก็แสดงอะไรมัน
พี่อะพี่พูดถูกอ่ะผมว่าอยากเดินตาม
เจ็ดร้อย
เหมือนเราพูดว่าเล่นหลวงปู่ถูกสุดท้ายมันหนีไม่พ้นมันก็ต้องเอาพิมพ์สี่เหลี่ยมมาให้ดูเอารุ่นแรกมาให้ดู
ใช่แล้วแล้วเนี่ยเขาเขา เขาจะส่งให้มาแต่คือความรู้เราไม่ได้เนี่ยแม่งเสียฟอร์ม
เนี่ย
แล้วก็
พูดว่าอะไรก็เล่นแต่อย่าดู แล้วเล็กเราเลย
เออคือมันมันแบบสมมติว่าเอ้ยสมมติว่า อะไร
หลวงพ่อช่วงนะครับหลวงพ่อช่วง หลวงพ่อช่วง
อะไรเงี้ย
สองสี่เก้าหกนะครับ วัดลานนาบุญ
คือตรงนั้นน่ะ
หลวงพ่อช่วงวัดลานนาบุญนะเอาสี่พันห้านะครับสี่พันห้าร้อยบาท เก่า ปีลึก
แค่ขอกันถูกไหม
หลวงปู่ทวดพิมพ์ใหญ่นะครับหลวงปู่ดูวัดสแก นะองค์นี้สวยมากนะครับสวยเลย ใหญ่ล่ำนะด้านหลังมีตา
ที่คนละต่อนี่ นี่ก็ขาย
ปั๊มนะฮะ
บอกที่ต่อห้าหมื่น
เอาพันสามนะครับหนึ่งพันสามร้อยบาท
คือคือคือเราก็ต้องดู
หลวงปู่ทวดหลวงปู่ดูพิมพ์ใหญ่
สามารถประเมินค่าได้
ล็อกเก็ตหลวงพ่อกวยปีหกหนึ่งนะครับเลี่ยมทอง ล้านนะครับเลี่ยมทองล้านต่อควงแปดสิบนะครับ ต่อควงแปดสิบเนี่ยถ้าเป็น ในวงการเขาเรียกว่าทองเก้าสิบนะครับแต่เขาจะต่อแปดสิบ นะทองแปดสิบเนี่ยเรียกเก้าสิบ
ไม่เกี่ยวครับคุณมีอันไหนก็คือคุณเล่นอันนั้น
เนี่ยเจ้าของเลี่ยมมาเจ็ดพันห้านะครับล็อกเก็ตนะดูดูไกลๆนะดูใกล้จะไม่ดูขนาดไม่ออกนะครับเป็นล็อกเก็ตเล็ก
โอ้
นะเลี่ยมมาเจ็ดพันห้าเอาหกพันห้านะครับเอาหกพันห้านะบวกสักห้าร้อยพอ
มีนะ
นะ เอาหกพันห้าเจ้าของขาดทุนแน่นอนนะครับ
เข้าใจก็คือว่าแค่ว่าคุณ
หลวงปู่ทวดวัดปราสาทปีศูนย์หกนะครับ
ตัวที่ว่าเหมือนตาตาดูประมาณ
วัดปราสาทปีศูนย์หก
ผมก็บอกพี่ ผมไม่หลับเมืองว่า แต่เหี้ยจะบล็อกเนื้อเงินเกมยังไม่เคยเห็นเลย
หลวงปู่ทวดวัดปราสาทปีศูนย์หก
แล้วตอนนั้นเจอก็โดนเหมือนกันหกเจ็ดพันเนื้อเงินเกม
หน้าเนี่ยเขาติดพลอยนะครับก็เลยจมูกจะไม่ติดนะ ตรงไหนที่มีพลอยลอยเนี่ยหน้าเนื้อเขาจะยุบเป็นธรรมชาตินะครับ
เก๊ทองคำก็คือเพื่อความสบายใจลุงก็เห็นยังคาอยู่ในบ้าน
วัดปราสาท พิมพ์ใหญ่นะ จะได้จมูกไม่ติดนะเอา สองพันห้าร้อย นะครับ สองพันห้าร้อย บาท วัดปราสาทพิมพ์ใหญ่ สองพันห้าร้อย พระกุวัดเรียบนะครับกุวัดเรียบ
เหมือนค่อนข้างเหมือนเลยนะแต่ว่าผมอะที่ฟังก็คือน้ำหนัก
พิมพ์ห้ามสมุดนะครับกุวัดเรียบพิมพ์ห้ามสมุดเห็นไหม เจ้าของเลี่ยมใช้อยู่นะกุวัดเรียบ เอาเจ็ดร้อยนะครับเจ็ดร้อยบาท
ความสบายใจในการเช่า
เหรียญหลวงพ่อเต๋คงทองนะครับตอกโค้ด
ในกล่องแล้วมันก็
เออมันโอเค
ตอกโค้ดไม่ตอกโค้ดก็ประมาณห้าร้อยนะ
ไอ้ช่าง
ตอกโค้ดจะแพงมาหน่อยนะเอาเจ็ดร้อยนะครับเอาไวๆเลยเจ็ดร้อยสวยแชมป์ ท้าวเวสสุวรรณหลวงปู่หมุนนะครับออกที่วัดสุทัศน์นะครับ เจ้าของเก่านำจีวรมาติดด้วยนะ เอาแปดร้อยนะครับตอกโค้ดด้านล่าง ท้าวเวสสุวรรณหลวงปู่หมุนแปดร้อยบาทพร้อมเลี่ยมพร้อมใช้นะครับ
โอ้โหมึงเอ้ยเรียบร้อย
นี่เหรียญเงิน m สิบหก นะหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองเนื้อเงิน หายากมากนะครับหายาก ผิวเดิมนะช่วงพีคๆเนี่ยขายกัน สามหมื่น นะครับ สามหมื่น กว่า ช่วงแรงๆตะโคดนะด้านหลังจะเป็นสายฝน
ชอบขายเดียวชอบขายเดียว
หมายถึงว่าแหล่งตรงนั้นคือถ้าสมมติ
มันมันในช่วงก่อน
สายฝนตกลงมาบริเวณนี้นะดูด้านบน
ก่อนมีโซเชียล ทุกอย่าง
ที่ว่าจะเอา Google มา
โซเชียลมานี่คือพังที่หายหมดเลย คือหนึ่งส่งไปได้ทั่วโลกแห่ทั่วทิศกล้องคมใช่ไหมมันถ่ายแบบเห็นแบบแยกกันได้แต่ก่อนก็คือ
องค์นี้นะไวๆเลยเอา สองหมื่น นะครับ สองหมื่น บาท สำหรับคนที่มองการไกลนะฮะ ช่วงราคาพระลง หลวงปู่ทวดวัดบวรนะของหลังลายเซ็นนะสมเด็จญาณสังวร เลขโค้ดเลข number สองสี่ศูนย์นะต่อโค้ดนะ เนื้อละวะโลหะแก่เงินนะครับรุ่นนี้ทำออกมา เป็นเนื้อนวะโลหะ แต่ผิว ดอกด้านหน้าโดยตัวนะ แต่ผิวนี่เป็นเนื้อเงินจ๋าเลยนะนะเอาห้าร้อยนะครับนวะโลหะ เปิดโลกหลวงปู่หลิวนะครับหน้าหนุ่มบล็อกทองคำ ผิวอมม่วงนะครับผิวเดิมอมม่วงสวยมากนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาท สวยๆเลยเปิดโลกหลวงปู่หลิว เหรียญตะกร้อนะครับเหรียญตะกร้อหลวงปู่กาหลงวัดเขี้ยวแก้วนะซองเดิมการ์ดเดิม เหรียญตะกร้อหลวงปู่กาหลงเอาหกร้อยนะปีห้าศูนย์ หกร้อยบาท
ความภาพจำก็คือ
หลวงปู่กะหลงเกี้ยวแก้วเลขโค้ดสองสี่แปดสามสามนะครับ
ต้องไปไว้วัด
เลขโค้ดเลเซอร์
มันจะหายไปไหม
หกร้อยบาทเบาๆ
เป็นพระมุกประมาณเอออะไรมันต้อง
เหรียญพระชัยหลังช้างนะครับสามเหรียญหกร้อยสวยๆ พระชัยหลังช้างสามเหรียญหกร้อยสวยๆเลยนะครับใครสนใจก็ทักมานะ ไอ ดี ไลน์ A C A L L V E T E นะครับ Facebook ธนวัฒน์ทรัพย์พ่วงนะเบอร์โทรศูนย์เก้าหกเจ็ดสองเจ็ดหกเก้าสี่เจ็ดนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ